เฮ้ยเหมือนกูเจอมหามังกรตรงนู้นว่ะ
ไม่ต้องจะลงไม่ tower เนี่ยไอ้หน้าหมา
ลงลงลง เฮ้ยแม่งสุดโหดเลยว่ะ เดี๋ยว ลงไปไหนกันแล้ววะ
กูอยู่ชั้นล่างเลยเนี่ย
อ๋อลงทางนี้
กูโด นรู
เจอแล้วเจอแล้ว โอ้ ไอชุดเกราะพวกนี้กูใส่ให้ใส่ไม่ได้วะเฮีย เฮ้ยมีอะไรเนี่ย Emerald Enchant มันทำอะไรได้วะ
ไม่รู้อะ
เป็นอะไรเนี่ย ดาบ copper
แม่งตีโคตรเบาอ่ะโดนลด5% projectile เนี่ยไอ้5% damage เฮ้ยโดนเลยวะ
เฮ้ย
เหี้ยซูเปอร์
นี่อะไรอ่ะ
อุ้ยดาบเพชรเต็มเลยเนี่ย
ใช้ไม่ได้เลย
คืออะไรบ้างวะเนี่ย
ไม่ได้หรอกเก็บเองเนี่ย copper
เฮ้ย โอ้ยเหี้ยอะไรอีกวะ
เนี่ยเพชร
ดาบโอ้เก็บมาก็ใช้ไม่ได้วะ เก็บมาก่อน เดี๋ยวก็ได้ใช้ละ
เดี๋ยวกูตี
มันอยู่ไหนวะเหี้ย Reaper เนี่ย
อยู่บนหัว
ตีกูเลย ลงแม่งเนี่ยที่กันพิษอีกอันหนึ่ง
เอ้ยขอ ไม่มีที่กันพิษ
โอ้โหชุดมึงปัญญาอ่อนจังวะ
<laughs>
เหี้ย
แม่งเอาชุดหนังลาวๆมาเหี้ย
เอ้า
ชุด
<laughs> กูมีเท่านี้อ่ะไอ้
โง่
นี่ไงกูถึงกูชุดลาวแต่กูก็มีประโยชน์นะ
เลย เออ
นี่ไง
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูจะตายกูจะตายกูจะตาย
ขโมยกันพิษแป๊บอุ้ยกันพิษของดีด้วยอย่าของงงกูไปแล้วกัน เดี๋ยว <laughs> เปิดแค่วันนี้
มันมีของดีของโง่ด้วยเหรอวะ
มีดิ มีข้างล่างอีกเป็นเบื่อเลยวะ เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยมีรูไอ้สัตว์
ไอ้ของกูแม่งโคตรมั่วเลยสัตว์ เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ amulet ใส่ได้ปะ ใส่ไม่ได้
โอ้โห
เหี้ยมันได้ทำอะไรได้วะ
โอ้โห รองเท้าแมงมุมไอ้เหี้ย
โอ้ยค้อน copper แม่งมีแต่ของ copper เต็มไปหมดเลยวะ
นี่มาเก็บเวลหรือมาเก็บของวะ
เอาเก็บเวลเก็บเวลเก็บเวล
เหี้ย
โทษโทษโทษ
เฮ้ย เก็บของไม่หยุดเลย
กูกำลัง กูกำลังแบบตะลึงของไงกูไม่เคยเห็นอะไอ้เหี้ย
เฮ้ย
กูไม่เคยเห็นอะว่ามันมีอย่างนี้ด้วย เหี้ยเจ๋งเดียววะ
ที่ของไม่สำคัญเท่าเวลหรอกนะเขาจะบอกให้ คือมีของไปไม่มีเวลก็ทำที่อะไรไม่ได้เลยเนี่ย
โอ้ย
มีน้ำให้แดกไหมวะ
มีดิ มีถังเดียวนะสัตว์แม่ง
โอ้โหพวกมึงต้องรีบมาเคลียร์แล้วล่ะไอ้เหี้ยแม่งเต็มเลยด้านล่างอ่ะ
เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาก่อนดิไม่ไหวก็ขึ้นเนี่ย
โอ้ย โอ้ยกูจะตาย <laughs> กูจะตายได้เหี้ย
เฮ้ยยังไม่มืดว่ะ
แม่งบางทีหัวมันเหลืองแล้วแม่งโลกไอ้เหี้ยแต่กดรู้เว็บหัวเต็มไอ้เหี้ยแค่โดนตีครับ แป๊บนะเอาของใส่กระเป๋าแล้ว
โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยพวกมึง
<laughs>
ไอ้เหี้ยเต็มเป็นล้านเลยสัตว์เมื่อกี้ลงไปอ่ะ
เหี้ย
มันไต่อยู่บนกำแพงไอ้บนผนังอ่ะบนเพดานดิอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยกูจะตาย
เดี๋ยวมันดูด อ๋อเฮียนี่ตีกู
ไม่ได้ตีมึงไอ้เหี้ยแมงมุมตี แล้วกูได้อันนี้มาเต็มเลย
อ่ะมึงใส่กางเกง silver นะยังมึงอัพก่อนยัง
อัพเกาะอันไหนวะ
เออมึงอัพก่อนแล้วมึงใส่ของชุดพวกนี้มาใส่สัตว์อ่ะ
Defense ใช่ไหมต้องอัพเท่าไหร่เวลเท่าไหร่
เออ แปดแปด
มึงอัพไปเรื่อยๆนั่นแหละ
มีไม่ถึงว่ะ ไหนมาดิ
เฮ้ยมึงลง dungeon จริงปะเนี่ยเวลไม่ถึง
ไอ้นี่กูใส่ได้แล้วเนี่ย
ที่กูไม่มีเลือดว่ะตอนเนี้ยรอมืดก่อนแล้วกัน
อ้าวแล้วคนแก่ที่กูให้มึงอะ
หมดละไอ้เหี้ยยิงหมดละ
เฮียนี่ละ
ตอนนี้ขากูขาดอ่ะไอ้เหี้ย
ไอตัวปัญญาอ่อนนี่มันโคตรน่ารำคาญเลย
เสียงเหี้ยอะไรวะ
คิปเปอร์
อะไรหรอวะ
เหี้ยมันจะนอนได้สักที
ในจริงก็โผล่มาสิว่าไอ้เหี้ย
นะเราอันนี้ไปอะ พาเตอร์
เออขอปัตเตอร์
แต่กู
ขอด้วยขอด้วย
มึงไม่มีขนแกะไม่มีแมงมุมกันเลยเหรอวะมึงไปได้ยังไงวะ
กูมียาแมงมุม มันต้องใช้ยาแมงมุมคาบเหรอ
เออ เออ
ในแมงมุมมันมีอยู่
เออก็ไปทำหนีที่อ่ะ
เดี๋ยวนะ พาสเตอร์ ทำยังไงวะ
แบนเดด
อ๋อนี่ไง โอ้ก็ไม่ได้ทำยากนี่หว่าโถ่เอ้ย ซ่อมเท้ากันเฮียเท้าจะ ขาด โอ้
ทำไมไม่มีกระเป๋าวะ
เฮ้ยบอสแล้วหนีเหี้ย บอสนั่นยืนนั่นน่ะไอ้เหี้ย
เออว่ะ กูว่าทำไมไม่มีสปาแป๊บรีแป๊บเหี้ยขึ้นเลยกู
อ้าวขึ้นไปไหนอ่ะ
เหี้ยบอสยืนบอสนั่นยืนแอคนั่นน่ะ
อย่าเพิ่งลงไป เดี๋ยวโอ้
อุ้ยตัวอะไรอ่ะ Battle Tower Golem ว่ะ
ทำเตาเผาดิมันมีหินไหมวะ
มีสี่อันที่อ่ะ
เหี้ยมึงไอ้คุณมีไหมวะ
นี่ไง
ทำเตาเผาดิ
เออ <laughs> คุณถือขั้น
เดี๋ยวเผาเนื้อเหี้ยนี่ก่อนมันได้เลือดทองอ่ะ
อ้าวกูขาดบล็อกหนึ่งว่ะ
เหี้ยฝนตก
เอ้าไอ้เหี้ยมันไปถึงพิษณุโลกไวจังวะ
เหี้ยธรรมดา
เหี้ย
<laughs> ธรรมดาเหี้ย
สีมันต้องลงไปหินก่อนเลย
<laughs> ขอโทษขอโทษ
แป๊บเหี้ยเก็บผ้าแป๊บเหี้ย
อ่ะ
<laughs> ตัดกูทำเองละไอ้เหี้ย
เอ้ากูวางอยู่เนี่ย
โอ้ย
มึงไม่เห็นเหรอ
มีฐานไหม
อ่ะ ใส่ไปละ
ฐานใส่เออ
อุ้ยเนื้อเหี้ยอะไรเนี่ยมากะ
เนื้อมากะ
เคียวโคเทอะชื่อ
มันแดกมันได้เลือดทอง
เฮ้ย อมตะปะ
ไม่พ่อของไงชื่อแดกแล้วมาตัด
เอ้า เหี้ย แม่งชื่ออย่างเท่แดกแล้วต้อง <laughs> อมตะดีวะ
เหี้ยแดกปลาแป๊บเจอค่ะ
ปะ
เหี้ยปริญญาด้วย
ไอ้กูไม่เห็นได้เลยว่าไอ้เนื้อนั่นน่ะ
กูไม่ให้อ่ะ
เอ้า
เนี่ย
กูลงไปข่าวไอ้เหี้ย
มันก็ลงไปฆ่ามัน อุ้ยระเบิดด้วยเหรอ
เหี้ยมันตกกูเหี้ยนี่
เฮ้ยระวัง creeper ระวัง creeper โอ้แม่ง เฮ้ยสู้ๆพวกมึง
เดี๋ยวกูติดคือเลยแล้ว เอามาเล็ง
โอ้ย
อะไรกูตายแล้วตายแล้ว
เฮ้ยสวย
อ๋อตายแล้วตายไวว่ะ
โอ้ยสุดยอดเลยว่ะ
ดูโคตรไวดูโคตรไวดูโคตรไว
โอ้โห โอ้โห
ดูโคตรไว
โหได้กูได้นี่มาพวกมึง
เดี๋ยวกูขาห้านไอ้สัตว์ กูขาห้านไอ้เหี้ย
นิ้วสีสัตว์
เฮ้ย แม่งเจ๋งว่ะ
ที่หอคอยความนี่มันลงง่ายแบบว่ามันกากอ่ะ
ได้อะไรมาเต็มเลยเนี่ย
อ่านมาเพชรนี่มันเอาไปเผาเป็นเพชรได้ไหมวะ
ใคร ใครเลือดน้อยไหมพวกมึงเลือดน้อยปะ
อ่ะ เผาได้แต่อันนี้
เอาอันนี้ไปแดกอ่ะไอ้ยาเบก
เผาได้แต่อานหมา อานหมาเกาะหมา เผาได้แต่เกาะหมา
เด็ก
เสียงเฮียเลยเนี่ยอ๋อปลาเปรัญญา เหี้ยจอก
อย่าจ้องจะแดกมึง
กูจะหนาววะ หนาวจังเลยอ่ะ เฮ้ยเฮียต้องการ cobblestone ว่ะ
มีอยู่สามอันอะ
เออสามอันพอดีเลย เอาทำแคมป์ไฟไง
มีไหมวะ หลังไอ้สัตว์
จะได้หายหนาว
อะไรเงี้ยเนี่ยหลุดเลยปะน่ะ
อันนั้นหายไปเลยว่ะเฮ้ย แม่งเจ๋งดีว่ะ mod เฮียนี่
มาวะ
มันดูมีอะไรให้สำรวจเยอะดีอ่ะ กูได้แตงโมว่ะโอม
เชี่ยข้างหลังบ้านเราก็มีแตงโมอะ
เผื่อหิวไงแตงโมแดกแล้วได้น้ำไหม
ไม่รู้อะไม่เคยแดกเลย
แดกไม่ได้ดิ ไม่น่าได้อะดูทรงละ นี่อะไรเนี่ยเฮ้ยว่านหางจระเข้เหรอ
<laughs> ไปไหนแล้วเนี่ย
อยู่แถวแถว tower อะอยู่บนชายหาดฝั่งอะกูขึ้นฝั่งมาฝั่งที่ใกล้ที่สุดอะ นี่เห็นกูปะ
ว่าต่างจระเข้แถวบ้านก็มีเฮีย
ด้านหลังอะ creeper เลือดเหลือน้อยมากมึงมีธนูหรือไรสอยมันปะ
ไม่มี
เนี่ยมันเดินมาแล้วเนี่ย
กูหายเฮีย
เฮ้ย เฮ้ยน่ากลัวจังเลยอะทีเดียวตายปะเนี่ย
ไม่ตายไม่ตายตัวกากเฮีย
แค่ฆ่ามันดี
โอ้โหยไอ้มันตีไม่ถึงไงสัตว์
อุ้ย แม่เย็ดนี่ไง
ตายซะเหี้ย
ขับ obsidian ด้วย
โง่ เห็นไอจีเด้งละดูแว็บเน็ตหลุดว่ะเออ
ตัวโง่ <laughs> แต่ทางที่เรามากูเห็นมันมีบ้านมีหอคอยให้สำรวจอยู่นะ
มันมีปรสิตไอ้เหี้ยมันจะกระทืบมึงอะ
อ๋อ
มันตบมึงเดียวตายอะ
เหี้ยงั้นไม่ไปละ แกะแกะแกะ
เหี้ยบ้านน่ะน่าเข้าสุดละ ดูปาดมันเลย โอ้ยอย่าปลาเถื่อนจัด
เหี้ย
โดนแกะลุม
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยมันตาโตใส่กูด้วยเหี้ย
ที่มันเผาก่อนตาเฮ้ยอะไรอ่ะ
มันเป็นหอคอยว่ะ
เฮ้ยเห็นไอ้ยี่นี่บินอยู่นั่นไหมว่ามันเล่นเราไหมวะ
ตัวเหี้ยอะไรวะเฮ้ยมันเป็นคนเม็กซิกันนี่เหี้ยโอ้ย แม่งเอ้ย
โดนแกะฆ่าไปฮ่าฮ่าไป ว่ามันเล่นเราไหมวะ
กูว่าไม่รู้อะแต่ว่าคนเม็กซิกันเข้าใจดีนะเว้ย
ไอ้ทรงมัน ไม่ค่อยดีเลยวะ
เนี่ยมันลงมาจอดแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่ฉันไปหาพ่อ
ไปไว้
เฮ้ยช่วยกูด้วย เฮ้ยมันไม่เอาว่ะมันไม่เอาเรื่องว่ะ
ไม่มันบังคับไอ้นั่นไม่ได้มั้งว่า
เออมันแค่บินมาโฉบไปเฉยอะเอาแม่งดิเอาแม่งดิ
อุ้ยโอ้โหเอาเรื่องอยู่นะ
มาดิ มาดิเอ้ย
มาดิมาดิว่ามันเก่ามากไหมวะ
อุ้ยอุ้ย เอ้า
เอ้า
อุ้ยในน้ำแม่งสีเขียวว่ะไอ้เหี้ยน้ำแม่งมีเชื้อโรค อ๋อเรามาจากทางนี้นี่หว่า มืดแล้วด้วยเฮีย
เซิร์ฟเด้งใหม่อีกเหรอ
โอ้ยจะเวล8อยู่แล้วว่า ตายตรงไหนเนี่ย เอ้ยมันไม่หายไปด้วย เอาศพมึงตายแล้วเป็นกระเป๋าเหรอวะ
ไม่มันมีกระเป๋าด้วยแล้วมีศพกูด้วย
อ๋อ โอ้โหแล้วของกูกระจาย
เออของกูกระจาย
<laughs> ไปแต่เฮียนั้นหายไปแล้วเหลือแต่นกว่ะ แล้วกูจำไม่ได้แล้วกูตายตรงไหนเนี่ย อ๋อนี่ไงเฮ้ยมันยังไม่หายไปไอ้เหี้ยหมวกนั่นน่ะ ที่หมวกเม็กซิกันไอ้น้องเอาตายเลยว่ะเอาตายแล้ว
ของกูอยู่ไหนวะ
อยู่ทางนู้นไงอยู่ทางนู้น
เมื่อกี้นี่ของมึงไอ้สัตว์
โคตรหนาว
แม่งยิงกันติดจมน้ำไม่เหี้ยโคตรปัญญาอ่อนน่ะ บอกแล้วว่าหนีสัตว์แม่งคนที่ทันใจดีพ่อมึง
เออ <laughs> เราต้อง ไอ้นี่มัน ไม่ทำร้ายเราเว้ยไอ้นี่มันไม่ทำร้ายเรา
อย่างตัวนี้ถ้ามึงตีมันก็เล่นมึงกันอ่ะ
ตอนนี้หนาวมากเลยว่ะ
เมื่อกี้มันมีตัวใหม่มาด้วยไอ้เหี้ย
เอานี่กูได้ไฟแช็กละ
เนี่ยดาบกูหายไปไม่มีวันได้คืนโอ้ยไปแล้วไอ้เหี้ย
เอา ชิบหายละ ไปไหนอะ
เหี้ยไปไหนไม่รู้กันกลับที่เดิม เหี้ยเข้าไปในบ้านแล้วกัน
เออนี่ไงดาบมึงกูเจอแล้วกูเจอแล้วกูเจอดาบมึงดาบมึงกับ bookshelf มึงอยู่ไหนเนี่ย
ที่เดิมอ่ะ มุดรูแบบ
ที่เดิม ที่เดิมที่ว่าคือหมายความว่าไงวะ
หอคอยไงหอคอย
อ๋อ โอ้กูหนาวแบบหน้าแม่งไม่ไหวแล้ววะ
กูไปอยู่แคมป์ไฟแล้ว
เดี๋ยวนะกูไม่แน่ใจว่ากูกลับมาถูกทางหรือเปล่าวะเออเจออู้ไอโอมตัวเฮียอะไรเนี่ย
เออว่ะ
เพื่อนกูเจอ The Hulk
อย่าไปยุ่งกับมันเหี้ยทักจะเล่นมัน
ไม่มันเสกตัวเฮียอะไรมาโอ้โอ้โอ้
โอ้เป็นลาดเลยหลังมึงอะ หลังมึงอะหลังมึงอะ
โอ้
หลังมึง หลังมึงลาดเลยนะ ไม่น่าลงน้ำได้มั้ง
แต่มันลอยได้อะดิ
เดอะฮักเหี้ยเลย แม่งเดอะฮักอะไรเป็นอย่างนั้นวะ
ไอ้เหี้ย The Hulk อะมันตัวใหญ่อะ เอาเข้าไปดิ อ่ะ ฮู้ อะไรของมึงบ้างเนี่ย
ไม่รู้เหี้ย ที่นี่ไม่ใช่ของกู เออไอ้เหี้ยนี่ของกู
แคมป์ไฟย่างเนื้อได้ปะเนี่ย กระจอกยังว่าย่างแคมป์ไฟย่างเนื้อไม่ได้
ภาคใหม่มันย่างได้ไม่ใช่เหรอวะ นี่แล้วทำอย่างนี้นี่
เพราะภาคล่าสุดมันย่างได้นะมายคราฟธรรมดา ก็เฮียละ
เออนั่นแหละ นอนไหม
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวเออเป็นความคิดที่ดีนะเฮียไปก็ไม่อยู่ มันกระซิบข้างหูกูอีกละ มาจากเราจากทางโน้นอ่ะแป๊บนึงนะ
ไกล
มึงเห็นตัวอะไรมันยืนแผ่แม่เบี้ยอยู่นั่นปะ
มันไม่ทำอะไรหรอก
อยากได้เลเวลอ่ะ กูมันชายผู้รักการสำรวจอยู่แล้วเว้ย
อุ้ย
ไอ้พวกหนูนาเนี่ยมันแดกได้ไหมวะ
แดกได้ดิ ขโมยของเลยนะดิ
ไอ้นี่มันเกมยี่นี่ไอ้อะก็ขโมยของอย่างเดียวเลยเออ ไม่รู้หายไปยังนะ
หายไปแล้วอีกเหี้ยตอนเนี้ย
เออว่ะเฮ้ยมัน drop อะไรเนี่ย Stone Range นี่คือเหี้ยอะไรวะ
เหี้ยวาย
ดาบ เฮ้ย ไปตกปลา
เหี้ยมีมอร์ฟีนด้วยคุณ
มาฟรีแล้ววะ
ที่เล่าเนี่ยมึงอะ ไงในกล่องอะ
โอ้ยเนี่ยมี spawner มาเนี่ย
ฮะ
เนี่ยเอาคนทิ้งละ
อ้าวดีนะเหี้ยไม่มาเกิดมาเล่น หมดแล้วมั้ง
Redstone Lock มอร์ฟีนเหรอวะไอ้พวกนี้มันทำอะไรได้วะเนี่ย เฮ้ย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  Dead Knight Dead Knight เพื่อนมันถึงมากเลยว่ะ เฮ้ย ยันแม่ผลักมาตีกู นี่ไงหุ้ยมัน drop ดาบด้วยว่ะ ดาบเวล8ต้องเวล14ถึงจะใช้ได้โอ้ เหี้ย ทิ้งเลย
มันมาอย่างไงวะ
กูตีกล่องไงแล้วมันก็ drop มา
ที่คนเคยเล่นอย่างนี้ด้วยเหรอ
บ่อน้ำเหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ยมันเป็นประตูวาร์ปปะเนี่ย
น้ำพิษเหี้ย น้ำพิษน้ำพิษ
แม่งเหมือนประตูวาร์ปเลยสัตว์ <laughs>
อะไรวะ
มาดูดิ เหี้ย ตัวกูแม่งหัวใหญ่ เหี้ย
<laughs> โคตรใหญ่เลย
หัวใหญ่เหี้ยหัวโน
หัวกูนี่หว่า
เหี้ยมันเป็นหัวมันคอต
ใช่ไหมไม่ใช่หัวกูไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่มันเป็นหัวมันคอต
อ๋อนึกว่าหัวกูไอ้เหี้ยในบ้านเราก็มีหัวไอ้เล็กอยู่นะ
เหี้ย หัวใหญ่ ในป่าทึบนี้ต้องมีอะไรน่าสำรวจแน่ๆเออ ไปเจอพี่บึ้มว่ะ
พี่บึ้มคืออะไรวะ
ไอ้เหี้ยตัวใหญ่เนี่ยไอ้ตาเดียวอ่ะ กูไม่รู้ว่าระยะการโจมตีมันไกลแค่ไหน แต่ปลอดภัยไว้ก่อนก็ไม่เสียหาย เฮ้ยมัน
อะไรวะ
<laughs> ตีไม่ถึง อุ้ย
อ้าวร้อนตายเออหนาวตาย
<laughs> เอาหนาวตายเหรอ
เออ
โอ้โหมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
มีดีอ่ะ
แล้วกูเกิดไหนไม่รู้ <laughs> ชิบหายละ กูนึกว่าโดนไอ้ที่นั่นตีตาย ที่ไหนได้โดน หนาวตาย กระจอกจังวะเหี้ย